โอเคครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแหละโคตรเหนื่อยเลย อันนี้คือแม่งมีคนติดตามสามร้อยโดยรวดเร็วมากผมไม่คิดว่าแม่งจะมีคนติดตามอะไรเร็วขนาดนี้แค่ลงคลิปแจก gift card เอง โอเค แต่ยังไงก็ตาม ถ้าถึงห้าร้อย sub ผมจะแจกอีกครั้งนี้คือครั้งที่แจกวันพุธตอนห้าโมงตรงหมายถึงว่าแจกสามร้อย sub นะอยู่ห้าร้อย sub บอกอีกทีนึง โอเคท่านผู้ชมอย่าลืมนะ ก่อนที่จะดูว่า gift card มันเป็นรหัสอะไร อย่าลืมนั้นกดทุกปุ่มใช่ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วย อย่าลืมดูคลิปผมทั้งหมดด้วยเพราะยอดวิวก็ได้เยอะๆ เข้าใจไหมจ้าท่านผู้ชม แล้วผมก็ได้มีกำลังใจแจก gift card อีก เพราะว่าแม่งแจก gift card มันโคตรเหนื่อยเลยกว่าจะแจกได้ เข้าใจไหมจ้าท่านผู้ชม อย่าลืมกดดิสไลค์เพื่อให้กำลังใจนี้ด้วย โอเค ผมว่ามันไม่ไม่น่าใช่กำลังใจแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเปิด gift card เลยนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเค อันนี้คือ gift card นะท่านผู้ชมอย่าลืมรีบใส่จนกว่าคนอื่นจะมาใส่นะ ถ้าถ้าใครใส่ได้ก็บอกมาด้วย หรือถ้าไม่บอกก็เรื่องของคุณแหละแหละ มาอย่าลืมใส่เลยผมใส่ผมยังไม่ได้ใส่โค้ดนี้นะ เมื่อกี้ผมพูดผิดอะไรผมใส่ <laughs> ผมไม่ได้ใส่โค้ดนี้ อ่า ผมจะใส่ทำไมจริงไหมล่ะมันเป็นของท่านผู้ชม ผมจะใส่ทำไมสามร้อย sub แล้วอ่ะ เออ จริงปะล่ะ ผมจะใส่ทำไม โอเค แล้วตอนนี้ Shopee มันแจ้งเตือนขึ้นมา ได้โปรดเถอะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดทุกปุ่มที่มีอย่าลืมกด dislike ด้วย ใช่ใช่ใช่แล้วเพื่อนผมก็ได้ใช่ ควรถ้าถ้าเพื่อนผมควรกด dislike เยอะๆล้อเล่นล้อเล่น <laughs> อย่าไปกดแม่งเดี๋ยว YouTube มันไม่เด้งขึ้นหน้า feed <laughs> อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมดูคลิปนี้จนกว่าจนกว่าจะจบ เพราะว่ามันก็ได้ขึ้น feed ใช่ผมทำคลิปเหนื่อยมาก ใครใครใครที่ไม่รู้ แล้วแม่งปกติผมลงคลิปวันละหนึ่งหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์ใช่ไหม แต่อันนี้คือแบบคนดูคนดูเยอะ คนติดตามเยอะผมก็ต้องลงบ่อยขึ้น ซึ่งก็รู้ว่าเวลาของผมนั้นมันน้อย ใช่ โอเคท่านผู้ชม ผมต้องขอบ๊ายบายแค่นี้แหละ ผมอยากรู้ว่าผมพูดท่านผู้ชมกี่ครั้ง รวมทุกคลิปเลยแม่ง ผมพูดตลอดคำนี้คำว่าท่านผู้ชมเนี่ย โอเคบ๊ายบาย จี จี ครับ